Entertainment news.
แรงสุดอะไรสุดผู้หญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2022 นะคะ เมื่อผู้หญิงมีบทบาทมากยิ่งขึ้น และในช่วงปี 2022 หรือ 2565 ยังคงเป็นปีที่มีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้น ซึ่งแต่ละเหตุการณ์หรือกระแสต่างๆนั้น มีทั้งด้านการสร้างความยินดีและความภาคภูมิใจ หรือบางเหตุการณ์ก็ทำให้ในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความเศร้า และต่อไปนี้คือผู้หญิงที่มีบทบาทหรือผู้ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดแห่งปี 2022 จะมีใครบ้างเรามารวบรวมให้แล้วนะคะ โดยไม่ได้เป็นการจัดอันดับนะคะ อิงฟ้าวราหะค่ะ Miss Grand Thailand 2022 ตัวแทนสาวไทยที่พวกเราภาคภูมิใจซึ่งเธอก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ1 Miss Grand International 2022 มาครองได้อีกตำแหน่ง ดังนั้นในช่วงปีที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ถือไม่เคยเลยที่จะไม่มีใครพูดถึงนั่นสิ ถ้าใครไม่พูดถึงก็จะกลายเป็นเรื่องแปลกกันไปเลยนะคะ ต้องยอมรับว่าเธอผู้หญิงที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดเนื่องจากตั้งแต่ระหว่างการเก็บตัวประกวด Miss Grand Thailand 2022 ไปจนถึงการคว้าตำแหน่งจากเวทีระดับโลก มีเรื่องราวต่างๆนะคะถาโถมเข้ามาหาเธอไม่เว้นแต่ละวัน แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีโอกาสดีๆที่เข้ามาหาเธอเช่นกัน ความฮอตของอิงฟ้าทำให้คิวงานของเธอแน่นยิ่งกว่าศิลปินระดับซุปตาร์เสียอีก โดยต่อมาก็ได้มีการจัดอันดับเรทค่าตัว และอิงฟ้าก็ได้มีเรทค่าตัวประมาณ 700,000 ต่อชั่วโมง แล้วก็แบบนี้จะไม่ให้ใครๆต่างพูดถึงเธอได้อย่างไร อันดับ2นะคะ คนที่2ต่อมาก็คือลิซ่า ลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดแห่งปีอีกคนหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นความต่อเนื่องในทุกๆปีที่เธอจะต้องขึ้นแท่นผู้หญิงที่อยู่ในกระแสข่าวเสมอสำหรับลิซ่า นั่นเราก็คงไม่ต้องแนะนำตัวเธออะไรมากมายนักนะคะ ในช่วงปี 2022 ที่ผ่านมานั้น ดูเหมือนว่าไอดอลสาวคนนี้นะคะจะรันทุกวงการอย่างการเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัล MTV Video Music Award 2022 สาขา Best K-pop Video จากผลงานเพลง ลาลิสา หรือแม้กระทั่งการอวดลีลาประชันนางแบบโลกบนแคทวอล์กซิลิน ซึ่งเธอก็เป็น Global Brand Ambassador หรือการที่ได้รับการประกาศชื่อให้ขึ้นแท่น Entertainer of the Year ของนิตยสาร Time จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นนิตยสารเก่าแก่และได้รับความไว้วางใจระดับโลก คนต่อมาก็หนีไม่พ้นจากแอนจักรพงศ์จุฑาทิพย์ หรือว่าแม่แอน Hello Universe ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าปีนี้ขาดชื่อของนักธุรกิจข้ามเพศคนนี้ไป ถือว่าเรายังเดินทางไม่ถึงสิ้นปีกันนะคะ เพราะว่านอกจากที่เธอจะเป็น CEO ของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ที่นำเข้าและก็ส่งออกลิขสิทธิ์คอนเทนต์ต่างๆทั่วโลก แล้วเธอก็ยังเป็นเจ้าขององค์กรนางงามจักรวาล Miss Universe Organization ทั้งหมด และนับเป็นคนไทยคนแรก และก็เป็นเจ้าของ Miss Universe 100% เพียงเท่านี้ก็คงเพียงพอที่จะทำให้เราจดจำชื่อของแอนจักรพงศ์ไปตลอดกาลแล้ว คนถัดมานะคะหนีไปไม่พ้นกับมิลลิดนุภาคณาธีรกุลค่ะ ตั้งแต่เพลงพักก่อนของแรปเตอร์สาวน้อยคนนี้นะคะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีคนฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองหลังจากนั้น ชื่อมิลลิก็อยู่ในใจของใครหลายๆคน และเธอก็ได้มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่สำหรับในปี 2022 ที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็นับว่าเป็นปีที่ทำให้เราได้เห็นความสามารถของสาวน้อยคนนี้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และก็ไม่เพียงแต่ความสามารถของเธอที่จะถูกแฟนๆเพลงชาวไทยมองเห็น เพราะว่าเธอศิลปินเดี่ยวของไทยคนแรกนะคะ ที่ได้มี โอกาสร่วมโชว์ความสามารถบนเวทีเทศกาลดนตรี โคเซล่า 2022 และบนเวทีนี้เธอก็ได้โชว์เพลงกินข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งทำให้เป็นกระแสข้าวเหนียวมะม่วง fever นะคะ และต้องยอมรับกันจริงๆเลยว่าเป็นของขวัญอันงดงามสำหรับเธอ และเหล่าแฟนคลับอย่างแน่นอน เมื่อล่าสุด BBC นะคะ สื่อรายใหญ่ของอังกฤษได้ยกย่องให้เธอเป็น Number One 1 ใน 100 สตรี ผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจและทรงอิทธิพลจากทั่วโลกประจำปี 2022 ด้วยค่ะ บุคคลที่ถูกพูด ถึงมาก เป็นอันดับถัดมานะคะ แห่งปี 2022 ก็คือแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์นะคะ มันเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งสำคัญของวงการบันเทิงเลยทีเดียวนะคะ เมื่อดาราสาวอย่างแตงโมนิดาพลัดตกน้ำเสียชีวิต ต้องยอมรับกันเลยว่าในช่วงเวลาที่มีข่าวการพลัดตกน้ำของแตงโม การนำเสนอข่าวในตอนนั้นมีหลากหลายแนวทาง รวมไปถึงยังมีบุคคลจำนวนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น นั่นจึงทำให้ข่าวการสูญเสียของดาราสาวอย่างแตงโมถูกใช้เวลาบนพื้นที่สื่ออย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน อีกทั้งบทสรุปสุดท้ายของการจากไปของเธอ ก็อาจจะทำให้เหล่าแฟนคลับ คอละคร หรือผู้ติดตามข่าวหลายๆคนได้รับ รู้ถึงความเป็นของแตงโมในอีกมุมหนึ่ง ที่เพื่อนๆและก็คนใกล้ชิดได้ออกมาถ่ายทอด และเราจะจดจำนางเอกสาวคนนี้ตลอดไป คนต่อไปก็คือแอนนาเสืองามเอี่ยม ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเวทีการประกวดนางงามหลายๆเวทีได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนนางงามมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับเวทีการประกวด Miss Universe Thailand และในปีที่ผ่านมาแอนนาเสืองามเอี่ยมก็คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2022 ที่ทำให้เหล่าแฟนนางงามทุกคนคาดหวังถึง การคว้า ตำแหน่ง Miss Universe ของเธอ หรือว่าการประกวดนางงามจักรวาลนั่นเองค่ะนะคะ แอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะก็เรียกได้ว่าเธอครบเรื่องก็ว่าได้เพราะว่ากว่าความฝันของเธอจะมาเป็นจริงได้นั้นเธอต้องต่อสู้แล้วก็ใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการที่เธอเริ่มต้นจากการติดลบและก็ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ได้ เธอจึงกลายเป็นผู้หญิงต้นแบบของอีกหลายๆคนที่มีฝันเหมือนเธอ และนี่ก็คือบุคคลที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดนะคะ ในปี 2022 แต่ก็มีอีกหลากหลายคนนะคะ สามารถติดตามได้จากเว็บข่าวสนุก .com ค่ะ วันนี้สฟราก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สฟราด้วยนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ